วัสดีครับ ลุงบัง My Love มาพบกันอีกแล้ว เช้านี้ลุงบังจะไปไหน ไปที่ไหนไปทำอะไร แล้วทริปนี้มีใครไปบ้าง เดี๋ยวติดตามชมแต่ว่าทริปนี้พิเศษนิดนึงครับ วันนี้มีป้าอีทมาด้วยครับ วันนี้มีคนซ้อน แล้วเดี๋ยวเจอกันครับว่าเช้านี้ลุงบังจะไปเจอเพื่อนๆที่ไหน แล้วทริปนี้ลุงบังไปทำอะไร โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับ
ขี่รถตอนเช้านี่มันก็ดีนะครับ แดดไม่ร้อนด้วย รถไม่ติด ขี่สบายนะฮะ อากาศดี ลุงบังส่วนใหญ่เวลาออกทริปกับแก๊งเพื่อนๆเนี่ย ก็จะนัดกันแต่เช้าตู่เลยนะฮะ เราจะได้มีเวลาเหลือเฟือในการขี่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเจอเพื่อนๆที่ศูนย์พระรามห้า เดี๋ยวลุงบังต้องขอเติมพลังสักนิดนะครับ กับร้านกาแฟเจ้าประจำของลุงบัง ขอกินกาแฟสักแก้วไข่ลวกสักสองใบแล้วค่อยไปกันต่อ
ครับลุงบัง My Love มาถึงแล้วจุดนัดพบของเราทุกครั้งที่เราจะออกทริปเราก็จะนัดกันอยู่ที่นี่นะฮะ Harley Davidson of ธนบุรีนะฮะวันนี้เรามีทริปจะไป Chumphon กันครับ ค้างหนึ่งคืน ไปที่ปะทิว Chumphon แล้วก็มีไปบริจาครู้สึกว่าจะไปไป ซี เอฟ อาร์ ที่ที่ไหนสักที่อ่ะจำไม่ได้เอ่อแล้วเดี๋ยวก็คอยติดตามกันในทริปแล้วกันว่าว่าจะไปทำอะไรที่ไหนกันบ้างนะครับนี่สมาชิกก็ทยอยกันมาแล้วนะครับ วันนี้ก็เยอะอยู่นะครับอ่าวันนี้เยอะอยู่เยอะอยู่ หลายคันอยู่เอ่อสตาร์ทล้อหมุนนี่เจ็ดโมงแล้วเราจะใช้เส้นราชบุรีนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันบรรยากาศตลอดทางเป็นยังไงลุงบังจะถ่ายให้ชมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
อ้าวเพื่อนๆเราก็เริ่มทยอยเดินทางมาจนเกือบครบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกไม่กี่คัน อ่าอันนี้น้องปอนสุดหล่อนะครับ ขวัญใจสาวๆนะครับ อันนี้ อันนี้พี่โจ้ครับ อันนี้คือ ม้าประจำกายของลุงบังนะครับ Heritage White Sand Pearl อ่าพี่มนพี่หมวยสมาชิกใหม่ของ Dark Hot Chapter นะครับเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในศูนย์พระรามห้านะครับ เวลาเราออกทริปเช้าๆอย่างเงี้ยทางศูนย์ก็จะมี อาหารมีเครื่องดื่มบริการเรานะครับวันนี้ก็เป็นแซนด์วิชนะครับ โอ้ลุงบังลองชิมแล้วรสชาติอร่อยเลยครับ แล้วก็ก่อนที่จะออกเดินทางเนี่ยพี่อาร์ตประธาน Dark Hot Chapter ของเราเนี่ยก็จะนัดแนะเรื่องเส้นทางการเดินทางการใช้สัญญาณมือต่างๆให้กับสมาชิกที่ร่วมทริปนะครับ มันเป็นธรรมเนียมแบบนี้ทุกครั้งเลยนะครับที่เราต้องทำนะครับ อ้าวก่อนออกก็เก็บรูปร่วมกันสักรูป
จะออกเดินทางแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปชมการบรรยากาศระหว่างทางนะครับ
บรรยากาศเดินทางนะครับวันนี้ป้าอีทเราก็ได้หมวกใหม่นะครับโชเอะเพิ่งถอยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่ รถเริ่มเยอะแล้วนะครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับ แต่เดินทางมาได้สักระยะหนึ่งเกิดปัญหาสิครับ เกิดปัญหาตรงที่ว่า เซน่าที่เราใช้ในการสื่อสารกันเนี่ยใช้การไม่ได้เลยครับติดต่อคุยกันไม่ได้ สำคัญมากนะครับเรื่องนี้เราจึงต้องจอดเพื่อที่จะต้องมาจูนกันใหม่ แล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ
อ้าวตอนนี้เราก็แวะอยู่ปั๊มลุงเท่งขา ขาลงใต้นะฮะแวะ แวะเติมน้ำมันกันแล้วก็ แวะดื่มน้ำกันก่อนนะตอนนี้ก็เราออกมาเจ็ดโมงนี่เก้าโมงครึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะเพราะขบวนเราใหญ่ รถหลายคันอยู่เหมือนกันนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวปั๊มต่อไป จะไปที่ เอ่อ ปราณบุรีละปั๊มนั้นแล้วเดี๋ยวเจอกันครับโอเคครับ
ระหว่างเดินทางนี้ก็มีตากล้องนะครับสาวสวยประจำกลุ่มเรานะครับ น้องนุ่นนะครับแฟนพี่บังจิฟฟี่นะครับก็จะถ่ายคลิปให้กับพวกเราตลอดทางเลยนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปสวยๆครับ
อ่าตอนนี้เราก็มาจอดอีกหนึ่งปั๊มแล้วนะฮะแต่วันนี้ดีอย่างที่ว่าศูนย์ Harley of ชลบุรีเนี่ยเขามีรถ demo มาให้เราลองสามคัน เราก็เลยจะต้องเข้าปั๊มถี่หน่อยเพื่อที่จะสลับเปลี่ยนรถกันนี่ครับคันแรกนี่ เอส จี สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่เลยตัวใหม่ล่าสุดเลย นี่คันที่สอง คันที่สองเป็นโรสคิงตัวนี้เอามาให้ลองเหมือนกัน คันที่สามนี่เป็นโลเอสนี่
เฮ้ย อันนี้ใช่ช่องดังๆป่ะครับเนี่ยเฮ้ยลุงบัง
ใช่ครับ
My Love สวัสดีครับลุงครับสวัสดีครับลุงบังครับโอ้โห
สวัสดีครับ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 เจอ เอฟซีครับเจอ
ได้เจอกัน
เอฟ ซีที่ปากน้ำปานครับปานบุรี
แม่เจอ เจอลุงบังที่ปรานบุรีว่ะพวกเรา
อื มอันนี้ครับนี่ครับ
โอ
เอฟ ซี เอฟ ซีผมครับ
้
เอฟ ซี ที่มา อันนี้อยู่ช่องอะไรครับ คุณช่องอะไรครับ
อะอเมริกาโน่โมโตครับช่องช่องใหม่ครับช่องใหม่อเมริกาโน่โมโตครับ
อ๋อ ครับ เอ้
โอ้โหติดตามติดตามลุงบังมานานมากเลยอะทุกอี
ย เอ้ยครับ
พีเลย
ดีใจมากเลยครับที่เจอลุ้งบัง
โอ ย
My Love
ดีครับผมยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับผมผมขอขออนุญาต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 อัดอัดงานก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
พี่พี่พี่นั่นพี่บังเหรอนั่นพี่บังเหรอ
เอ๊ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับในช่องช่องไหนครับช่องช่องผมชื่อ
โอ้
พี่บังไม่เลิฟไม่
พี่บัง My
เอ
เลิฟ
Love นี่พี่บังพันโลป่ะครับเนี่ยวันนี้วันนี้พันโลป่ะครับ
อ เอ อ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
แม่แม่แม่ผมได้ออกช่องลุงบังแล้ว
โอเคครับ
แม่แม่ฝากแชร์ไลค์แชร์ด้วยนะ
โอ้นะครับมากับ เอฟ ซี เราก็เยอะนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วสถานีต่อไปเริ่มหิวข้าวแล้วเดี๋ยวแวะกาแฟสักแก้วก่อน
เดี๋ยวลุงบังจะลองขี่คันนี้นะครับ
โอเคครับ
คันนี้ เดี๋ยวจะลองขี่ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่า มันดีแค่ไหน นี
ไม่มี
่ เดี๋ยวจะดูกันว่ามัน
นะ อย่าหาฟุตตี้แถวนี้
สุดยอดสักแค่ไหนปีล่าสุด สองพันยี่สิบสี่
กี่นาที
โอเค
สักห้านาทีสิบนาทีนะ
สุดยอดจริงๆ ต้องขอบคุณน้องนุ่นอีกครั้งด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาหล่อจริงๆเลย เช้าถึงแล้วครับครัวลัดดา เดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนโอ้ยบรรยากาศดี ภูเขาล้อมรอบเลยบรรยากาศดีครัวลัดดา ร้านนี้จะอยู่ทางที่วิ่งเข้าไปถ้ำ ถ้ำพญานคร ครับ
ยืมลงไอพีขี่ตามได้ปะ
เขาคิดว่าเรามาทาง
ฮะ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าอาหารร้านนี้อร่อยไหมว่า เมนูวันนี้จะเด็ดแค่ไหนโอเคครับไป ใครมาปรานบุรีก็ แวะครัวลัดดานะครับมันจะมีครัวมุกดาครัวลัดดาอ่า โอเคบรรยากาศดีครับลมเย็นวันนี้ขี่สบายๆไม่มีแดดเท่าไหร่ อ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้ลุงบังลองขี่
ผมอยากอยู่ในช่องพี่ด้วยอ่ะพี่ไม่ให้ผมอยู่ด้วยสวัสดีครับ
อันนี้เอฟซี
น้องพี่บังครับ
อ๋อครับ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 โอเคครับโอเคเคยดูกดไลค์กดแชร์ยังครับ
อ๋อยังไม่เห็นเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ลุงบางขี่คันนี้มา นี่
อ๋อลุงบัง
โหอัตราการเร่งนะร้อยสี่ร้อยห้านี้ไม่รู้สึกเลยว่าเราขับมาร้อยสี่ร้อยห้านะ ดีจริงๆครับ โอเค เดี๋ยวแวะทานข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกัน รสชาติอาหารของที่นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อาหารอร่อย บรรยากาศดี นั่งกินสบายเลยฮะ ลมโชย แล้วก็ ทานข้าวเสร็จ เราก็ขี่กันออกมาเพื่อที่จะไปจุดถ่ายรูปตรงหาด สามพระยานะครับ นี่ลุงบังก็ขี่สบายๆครับ แดดไม่มี แต่ไม่แนะนำนะครับ การขับขี่มอเตอร์ไซค์โดยการไม่สวมหมวกกันน็อกนะครับ ถือว่าอันตรายนะครับ ไม่ควรจะทำนะครับ เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีนะครับ ลุงบังต้องขออภัยด้วย บรรยากาศรอบข้างก็มีแต่ภูเขานะครับ ปราณบุรีชุมพร ก็จะมีอย่างเงี้ยครับ มีเกาะเยอะ มีภูเขาเยอะ แดดไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่วันนี้ ถือว่าโอเคเลย
ครับ อันนี้เราก็มาจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะฮะ ของหาดสามพระยานะฮะ จุดนี้ จุดนี้เป็นจุดที่มาแวะถ่ายรูปกัน อ่าเอ้ยวิวบรรยากาศดีมาก อากาศดี สบายสบาย อ่า ว้าว ลมเย็นมากเลยครับ บรรยากาศดีจังเลย เดี๋ยวเราแวะถ่ายรูปตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วเราจะไปแฮปปี้บาร์เพื่อจะไปเล่นแพเปียกกัน ไปเล่นน้ำกัน โอเค สวัสดีครับ
วันนี้ก็มีช่างภาพจากหลายสำนักเลยนะครับ ที่หลักๆก็คืออเมริกาโนโมโตนะครับ แล้วก็อาอุ้ยเกียร์มือนะครับ พี่มนพี่หมวย อันนี้เรียกว่าสุดทุกคนครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงบังถึงแฮปปี้บาร์แล้วนะครับ เปลี่ยนชุดแล้ว เตรียม เตรียมตัวลงทะเลนะครับ ที่นี่แฮปปี้บาร์บรรยากาศก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ เนี่ยมีบาร์มีอะไรครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา มาเที่ยวให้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 
哎呀，
ให้ให้ให้
啊，库卡库卡基卡，
โอเคโอเคครับ อันนี้อันนี้ลูกคนอะไรครับ
耶。
นี่ มาถึงก็ แวะบาร์ก่อนเลย กินน้ำเย็นๆ อ่า โห
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ พี่นี่ลุงบัง
ที่
เฮ้ยจริงปะ
ที่แฮปที่ที่แฮปปี้บาร์นี่ถ้า
จริงปะ พี่ขโมยขโมยเงินบาร์
ถ้าเกิดมา มาคนเดียวนี่เสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ถ้าเกิดเล่นเล่นเล่นแพอย่างเงี้ย
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ห้าร้อยเก้าเก้า
ห้าเก้าเก้าต่อหัวค่ะ แพเปียกห้าเก้าเก้าต่อหัวค่ะรวมอาหารพื้นบ้านหนึ่งมื้อจ้ะ
ล่ะ โอ้โหสุดยอด
ไม่รวมอาหารสามร้อยห้าสิบบาท
แล้วมีที่พักไหม
ที่พักส่วนใหญ่จะเน้นเป็นลูกค้ากางเต็นท์ค่ะ ลูกค้าทำเต็นท์มาเองคนละห้าสิบบาทจ้า
โอเค แฮปปี้บาร์ตั้งอยู่ที่ไหน
ตำบลปากคลองค่ะอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร
อ๋อเราปักหมุดในใน map ได้เลยใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
ว่าแฮปปี้บาร์นะ โอเค โอ้ น่ารัก น่ารักมาก น่ารักมาก
ตัวรับลูกค้าเลย
เรียมตัวเลยครับ
ของไว้เยอะนะ
อ่า โอเค
แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะเล่นอะไรบ้างเอาบรรยากาศดีบรรยากาศดี อ่า อยู่ริมทะเลเลย โอเค อันนี้ถ้าเกิดจะมา Happy Bar นะครับติดต่อน้องน้องแจ็คนะครับเป็นแอดมินเบอร์ติดต่อเบอร์
แจ็คค่ะเป็นแอดมินค่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมโอเค
หน้าเพจเบอร์ติดต่อดูหน้าเพจนะคะแฮปปี้บาร์หาดทุ่งยางค่ะ
หน้าเพจเลย อ่า
ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะคะ
ใช่โอเค
ขอบคุณค่ะ นี่ถ้าบังไม่มา
ลุงบัง My Love collab กับอเมริกาโนโมโตครับอเมริกาโนโมโตอ่าสวัสดีครับอเมริกาโนโมโตสวัสดีสวัสดีครับอันนี้เป็นเป็นเป็นนี่เรียกว่าเป็นเป็นเพจพี่เพจน้องกันเลยนะครับอันนี้อเมริกาโนโมโตนะครับติดต่อ
อเมริกาโน่โมโต
ใช่ครับ
ลุงบัง my love
ใช่ครับโอ้
เอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับมาจากไหนครับเนี่ย ผมอาอุ้ยเกียร์มือครับผม
เราก็ต้องนั่งแพเปียกนะครับเรือก็จะลากเราออกไป กลางทะเล ไม่ถึงกับกลางอะนะ นี่บรรยากาศก็สนุกสนานครับ แล้วก็เดี๋ยวเรือก็จะไปจอดตรงโขดหินอันหนึ่งที่เราต้องโดดจากหน้าผาเนี่ยลงมาเห็นทางทางพี่คนเรือบอกว่าประมาณ ความสูงประมาณแปดเมตร นี่ฮะ บรรยากาศดีครับเมืองไทยนะครับ ยังมีที่เที่ยวอีกเยอะให้เราได้เที่ยวนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มหลงรักชุมพรแล้วสิครับ น้ำใส น่าว่ายมากเลยครับ นี่ครับสาวสวยหนึ่งเดียวของเราน้องนุ่นครับโอ้โหเก่งจริงๆ กว่า ลุงบังจะทำใจได้นะครับอันนี้คือการขึ้นไปครั้งที่สองนะครับ กว่าจะทำใจได้ที่จะกระโดดลงมานะครับ สูงครับพอขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วรู้สึกว่าโอ้โห เราจะทำได้เหรอ แต่ก็ต้องครับก็ต้องเพื่อ เพื่อแฟนของลุงบัง My Love ทุกคนนะครับลุงบังก็ต้องทำให้ได้ครับ หลังจาก เสร็จจากภารกิจก็มาครับปาร์ตี้ยามค่ำคืนนะฮะ ทางศูนย์ฮาร์เลย์ออฟธนบุรีก็จัดให้เราปาร์ตี้ริมหาดกันเลยนะครับ กินเลี้ยงกันริมหาดเลยฮะมีคาราโอเกะ อ่ามีบาร์บีคิวมีปิ้งย่าง โอ้ บรรยากาศดีครับลมโชยตลอดเลย สนุกสนานกันพอสมควรนะครับ นี่ครับสมาชิกก็เริ่ม พอเครื่องติดก็ คาราโอเกะมาครับ ร้องกันแบบเรียกที่เรียกได้ว่าแบบ ไม่มีใครยอมวางไมค์กันเลยนะครับ สนุกครับสนุกทริปนี้ นี่ป้าอีทก็สนุก ขอบคุณนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆที่ Harley Davidson of Thonburi จัดให้กับพวกเรานะครับ
ฉันได้แต่ฝัน
เมื่อวานเรามามืดไปหน่อยนะครับก็ถ่ายบรรยากาศหน้าห้องพักของเรานะครับรีสอร์ทจันน้อย รีสอร์ทนะครับ บรรยากาศดีครับ เดินออกมาจากห้องก็เจอทะเลเลย เช้านี้ลุงบังก็จากรีสอร์ทก็จะขี่ไปไหว้กรมหลวงชุมพรหน่อยนะครับ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเขาว่า ไหว้แล้วขออะไรกับเสด็จเตี่ยแล้วเนี่ย จะสมหวังนะครับ ลุงบังก็ไม่ขออะไรมากเลยครับ ขอให้ป้าอีท เปลี่ยนรถให้ลุงบังเป็นอัลต้า คันใหม่ เพื่อที่จะได้เดินทางสบายขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ้าวลุงบังก็ขับรถขึ้นมาถึงแล้วนะครับ ศาลกรมหลวงชุมพรนะครับ เสด็จเตี่ยก็ขึ้นมาสักการะนะฮะ มาขอเสด็จเตี่ย ขอให้ทุกอย่างราบรื่นชีวิตการงาน ราบรื่นทุกอย่างนะครับบรรยากาศด้านบนก็ดีครับ สวยดีครับเพิ่งมาครั้งแรก
ครับ ตอนนี้ลุงบังก็อยู่ที่บ้านเกาะเตียบนะครับ เอ่อ แล้วก็อยู่ที่ร้านสายลุง นำเที่ยว ที่นี่เขาก็มี กิจกรรมให้ กับลูกค้าคือนั่งเรือออกไปแล้วก็ไปกินปูอยู่ที่เกาะนะครับ เอ่อกิจกรรมนี้ก็อยู่ในทริปของชุมพรที่ Harley Davidson of Thonburi จัดให้กับสมาชิก Dark Horse Chapter นะครับ แล้วก็ระหว่างนี้เราก็รออยู่รอกับข้าว เดี๋ยวเขาจะกับข้าวใส่เรือแล้วก็ไปนั่งกินอยู่ที่ที่ในทะเลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะฮะ ถ้าเกิดคนปกติเนี่ยมาที่เนี่ยเมื่อกี้ผมถามเขาเขาก็จะแจ้งมาว่าคนละ เก้าร้อยบาท คนละเก้าร้อยบาทก็อาหารพร้อม นะฮะ ถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศไปกินข้าวอยู่ในทะเลก็ เชิญได้ที่นี่เลยนะครับ สายลุงนำเที่ยวอ่าปักหมุดมาเลยสายลุงนำเที่ยว โอเค แล้วเดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไง
ติดตามชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลุงบังจะถ่ายให้ดูว่าอร่อยสักแค่ไหน โอเค ร้านอาหารร้านนี้ก็อยู่ใกล้ๆกับเมื่อเมื่อวานที่ลุงบังมา มาเล่นแพเปียกนะครับ เขาก็ต้องให้เราลงเรือเพื่อที่จะไปนั่ง อยู่เหมือนกับ ที่เนี้ยเขาใช้เขาใช้เลี้ยงปูอะครับ มันก็จะเป็น เพิงอยู่กลางทะเลเลย แล้วเขาก็จะเอาอาหารจากบนฝั่งอะมาให้เรา ทานที่ข้างบนนี้ บรรยากาศก็จะนั่งห้อยขาครับ คนเยอะครับ วันนี้มาถือว่าคนเยอะเลย เนี่ยครับ ที่นั่งก็จะเป็นห้อยขาแบบนี้นะฮะ เขาถึงบอกว่า เอ่อล่องเรือกินปูห้อยขา นี่ ของเขาก็สดๆนะครับ มาจากทะเล
สวัสดีครับ ลุงบังก็ กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ จบอย่างสวยงามสำหรับทริปชุมพรสองวันหนึ่งคืน เจอฝนตั้งแต่ ตอนกินข้าวกลางวันเลย ที่นั่งเรือ เอ่อกินปูที่ชุมพรนะครับ ตั้งแต่นั้นมาฝนก็ตกมาตลอดทางเลยฮะ แล้วก็ มีตกบ้างหยุดบ้างเดี๋ยวเปียกเดี๋ยวแห้งอยู่อย่างเงี้ย แต่ก็สนุกดีครับนานๆได้เจอฝนได้ขี่ตากฝนสักที ที่สำคัญก็ต้องขอบคุณ Harley Davidson of ธนบุรีนะครับที่จัดทริปสนุกสนุกอย่างนี้ให้พวกเราได้ไปกินไปเที่ยวไปดื่มกัน ให้มีความสามัคคีมากขึ้นนะครับ ใครอยากสนุกแบบนี้นะฮะ มาสมัคร เป็นสมาชิกของพวกเรานะครับ Dark Horse Chapter นะฮะของพระรามห้านะฮะแล้วก็จะมีทริปสนุกสนุกอย่างนี้ให้เราตลอดปีเลยนะครับ อ ตอนนี้ก็สี่ทุ่มกว่าละต้องขอ ราตรีสวัสดิ์ เพียงแต่แค่นี้นะครับ แล้วก็ทริปหน้า ก็ติดตามนะครับว่าลุงบังจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ